อินเดียได้เริ่มต้นภารกิจสำรวจอวกาศครั้งใหม่ไปกับยานจันทรายาน สาม นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญ และอีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆสำหรับธุรกิจอวกาศที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับอินเดียด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณธรณินทร์เทพวงศ์ค่ะ
Five, four, three, two, one, zero.
จรวด Launch Vehicle Mark ทรี พุ่งทะยานจากฐานปล่อยบนเกาะศรีหริโคตะของอินเดีย นำภารกิจจันทรายาน สาม เดินทางสู่เป้าหมายที่ดวงจันทร์ ครั้งที่ สาม ขององค์การอวกาศอินเดียหรือ ไอ เอส อาร์ โอ ที่จะพิสูจน์ศักยภาพในการสำรวจดวงจันทร์อีกครั้ง หลังประสบความสำเร็จในภารกิจจันทรายานหนึ่ง และแก้มือจากภารกิจจันทรายานสอง ที่ยานขาดการติดต่อเมื่อพยายามลงจอด ทำให้การสำรวจพื้นผิวครั้งนั้นต้องยุติไป
ยี่สิบสอง ตุลาคมปี สองพันแปด ครับ อินเดียไปสำรวจดวงจันทร์ครั้งแรกในภารกิจจันทรายานหนึ่ง นำยานไปโคจรรอบดวงจันทร์ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นความสำเร็จของ ไอ เอส อาร์ โอ ที่ดาวบริวารของโลกครับ ถัดมากว่า สิบ ปีนะครับ อินเดียกลับไปดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งในภารกิจจันทรายานสอง แต่ครั้งนี้ประสบความล้มเหลวครับ ทีมงานไม่ได้รับสัญญาณตอบกลับมา หลังจากที่ยานวิกรมพยายามลงจอดพื้นผิว สาเหตุก็พบว่าเกิดจากซอฟต์แวร์ขัดข้องครับ มีเพียงยานโคจรเท่านั้นที่ยังสามารถทำงานได้อยู่ และในครั้งนี้ครับนำบทเรียนจากครั้งก่อนมาเริ่มต้นใหม่กับภารกิจจันทรายาน สาม ต้องมาลุ้นกันว่ายานจะลงจอดได้หรือไม่ ถ้าหากสำเร็จอินเดียจะกลายเป็นประเทศที่ สี่ ที่ส่งยานไปลงจอดดวงจันทร์ ต่อจากสหรัฐอดีตสหภาพโซเวียตและจีนครับ
จันทรายาน สาม เป็นการนำยานสำรวจไปลงจอดอีกครั้ง ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง เดือน ก่อนที่จะส่งยานลงจอดที่บรรทุกอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ และยานโรเวอร์ หก ล้อถึงพื้นผิว เพื่อสำรวจองค์ประกอบพื้นผิว น้ำแข็งในดินดวงจันทร์ ผลกระทบของดวงจันทร์ที่มีต่อโลก และวิวัฒนาการของชั้นบรรยากาศ สรีธราปานิเกอร์สมนัสผู้อำนวยการ ไอ เอส อาร์ โอ ระบุว่า เป้าหมายครั้งนี้คือการลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์ให้นิ่มนวลที่สุด การพัฒนาด้านเทคโนโลยีอวกาศของอินเดียพิสูจน์ความสำเร็จมาแล้วหลายครั้ง ทั้งการพัฒนาจรวดที่สามารถให้บริการขนส่งวัตถุขึ้นวงโคจรโลก ซึ่งมีต้นทุนที่ถูกกว่าหลายประเทศ ข้อมูลจากเดือนเมษายน อินเดียส่งดาวเทียมถึง สี่ร้อยยี่สิบสี่ ดวงที่มาจาก สามสิบสี่ ประเทศ เช่น อิสราเอล สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ คาซัคสถาน เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม และเยอรมนี รอบ ห้า ปีที่ผ่านมา มีการรายงานต่อรัฐสภาอินเดียว่าบริการขนส่งอวกาศสร้างรายได้ให้กับ ไอ เอส อาร์ โอ กว่า สิบสามจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาดาวเทียม ยานสำรวจดวงจันทร์และดาวอังคาร รวมถึงการค้นพบสำคัญที่สร้างชื่อให้กับอินเดียอย่างมาก เมื่อภารกิจจันทรายานหนึ่ง พบการมีอยู่ของน้ำในหลุมอุกกาบาตของดวงจันทร์ กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่องค์การอวกาศทั่วโลกจับจ้องไปที่ดวงจันทร์อีกครั้ง เพื่อสำรวจทรัพยากรที่อาจเป็นประโยชน์ต่อการสำรวจอวกาศในอนาคต อินเดียกำลังเป็นอีกประเทศมหาอำนาจที่เร่งขับเคลื่อนงานด้านอวกาศ การเยือนสหรัฐและพบกับประธานาธิบดีโจไบเดนของนเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีอินเดีย ตอกย้ำความร่วมมือกับหนึ่งในผู้นำด้านอวกาศ ที่จะส่งนักบินอวกาศอินเดียขึ้นสู่สถานีอวกาศนานาชาติ ก่อนที่จะส่งนักบินอวกาศด้วยตัวเอง ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นภายในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งเดือนต่อจากนี้ต้องติดตามว่าอินเดียจะกลายเป็นประเทศที่สี่ที่ส่งยานลงจอดดวงจันทร์หรือไม่
तृतीय चरण cryogenic engine पुष्टि की गई।
ซึ่งจะเป็นฉากสำคัญที่นำไปสู่การ
चंद्रयान
เปิดข้อมูลอีกด้านของดาวบริวารดวง
चंद्रयान थ्री को प्रमोचन की
นี้
रक्षा प्राप्त कर ली गई है।
ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน